ก็จะเห็นว่า จะเจาะน็อตไว้2ตัวนะฮะเพราะว่าตัวจันทันนะฮะจะวิ่งขึ้น2ข้างนะฮะฝั่งนู้นและฝั่งนี้ครับผม
Okay.
มันจะเป็นจุดแหลมนะฮะจุดแหลมถ้าว่าหลังคาก็คือหลังคาตรงที่เป็น ตัวแหลมตัวสูงที่สุดนะฮะจะเป็นเสาตรงนี้นะครับที่เป็นตัวรับนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูครับ บากของเรานะว่าจะเป็นลักษณะไหน ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ครับวันนี้ครับมายืนอยู่หน้า โครงเหล็กนะก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็คงจะพาทุกท่านนะฮะมาทำการเข้าแบบเสากันนะครับผม แบบเสาที่เราดัดไว้วันนั้นนะ
Okay.
เดี๋ยวมาดู ว่าเรามัดออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ นี่ครับผม มัดออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการเข้าแบบกันนะครับผมตัวนี้ก็เสาข้างนะเสาข้างนี่ นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าแบบกันนะฮะ ก็คงจะไม่ได้เทวันนี้นะผมเพราะว่าตอนนี้ผมหล่อไปเรียบร้อยแล้ว
Okay.
นะครับก็จะเข้าแบบไว้รอเทพรุ่งนี้เช้าครับผม ก็เดี๋ยวจะเข้าแบบให้ทุกท่านได้ดูครับ โอเคครับไปเข้าแบบกันเลยนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตให้เสียงภาษาไทยโดยช่างแบงค์นะครับผมเพราะว่าถ้าให้ทำไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนี่ก็คงจะเสร็จค่ำนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับผม
Okay.
ตัวบ่านะฮะตัวบ่าลูกค้าสั่งเป็น14เซนนะฮะเป็นหน้าขนาดหน้าไม้ของเราเป็น14เซน ซึ่งบ่าของเราก็มีอยู่แล้วครับผมบ่านะฮะบ่าข้างบนนะฮะก็จะเป็นจันทันนะฮะจันทันนะฮะตัวที่อยู่ข้างล่างนะบ่าข้างล่างเป็นจันทัน ส่วนตัวข้างๆนะฮะ2อันนะฮะประกบกันเขาจะเรียกว่าอกไก่นะฮะผม ซึ่งเราก็ต้องทำการดัดจันทันขึ้นมาก่อนนะครับผม เพื่อที่จะเอาบ่าใส่เข้าไปด้านล่างนะครับ
Okay.
และเสาข้างครับเสาข้างก็ต้องทำการดัดเหมือนกันครับดัดแต่ว่าการดัดจะเป็นลักษณะการดัดเป็นบ่าอาเซครับอาเซคือแล้วก็จันทันนะครับผมมี3บ่าครับอยู่ใน ต้นเดียวนะฮะ ซึ่ง3บ่านี้นะครับระดับของจันทันกับคือจะอยู่ระดับเดียวกันนะครับผม จะต้องทำการทำเป็นบ่ายาวนะฮะ
Okay.
ซึ่งเราก็ทำการดัดแล้วก็อะเซกับคือนะฮะจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับผม แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ทำการวัดครับวัดความยาวของเสานะฮะ ซึ่งเสาดั้งจะยาว4เมตรนะครับ
Wow!
และเสาข้างนะฮะจะยาวที่3เมตรนะครับผมจากนั้นเราก็ทำการล็อกนะฮะล็อกหัวให้มันเรียบร้อยนะครับผม ก่อนที่เราจะ ทำการดัดขื่อใส่เสาดั้งนะครับ ความพิเศษของเสาดั้งนะฮะจะมีขื่อวิ่งผ่านนะฮะวิ่งผ่าน ก็ทำให้เราจะต้องทำการบากใส่โฟมไว้นะครับผม ซึ่งการบากใส่โฟมนะฮะเราจะต้องทำการวัดขึ้นมาก่อนนะครับผม การวัดครับผมวัดใส่เสาข้างนะฮะเสาข้างเรายาว3เมตรนะครับก็วัดขึ้นมา3เมตรจากนั้นเราต้องทำการลดบ่านะฮะ ลดบ่าจันทันแล้วก็ขื่อลงมาฮะจะเป็นขื่อที่เราจะต้องทำการดัดใส่โฟมนะครับผม
Okay.
การดัดก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ทำการยกเหล็กขึ้นมาจากแบบก่อนนะฮะจากนั้นก็ทำการ เคาะเลื่อนปอกครับผมตัวนี้มันเคาะง่ายครับผมเหล็กกลมนะฮะเหล็กกลมมันสามารถเคาะเลื่อนง่ายนะครับ เราก็เคาะเลื่อนไปจากนั้น เมื่อเลื่อนไปได้ระดับที่เราต้องการที่จะดัดนะครับผม เราก็ทำการดัดลงไปนะครับผม ดัดเพื่อที่ให้เราใส่โฟมเข้าไปได้นะครับโฟมขนาด1นิ้วครึ่งนะครับผม เมื่อทำการใส่โฟมเสร็จแล้วนะครับผมเราจะต้องทำการเช็คนะฮะเช็คดูว่า ความยาวความสูงนะฮะ ของบากของเรามันจะอยู่ระดับที่ ตรงกันกับเสาข้างหรือเปล่านะครับผมซึ่ง ถ้าเราวัดจากตีนเสาขึ้นมาหาใต้โฟมนะฮะความยาวจะอยู่ที่2เมตร72เซนนะครับผมซึ่งจะเป็นระยะใต้ขื่อนะครับผม
Okay.
ตัวเสาข้างนะฮะตัวเสาข้างถ้าวัดจากตีนเสาขึ้นมานะฮะหาขื่อนะฮะ คือกับอาเซจะอยู่ในระดับเดียวกันครับผมจะวัดเทียบใส่อาเซนะครับผมก็อยู่ที่2เมตร72เซนนะครับผม ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องทำการดัดเหล็กนะฮะดัดเหล็กมา ทำการดามนะฮะดามบริเวณบากที่เรา ใส่โฟมไว้นะครับผมเป็นบากขื่อนะครับผม ก็ทำการดัดโดยใช้เหล็กตัว ข้ออ้อยนะฮะตัว SD 30นะครับผม ก็ดัดเป็นตัว U ฮะโค้งหากันนะฮะแล้วก็ทำการ ยัดเข้าไปในกลางเสานะฮะบริเวณที่เราบากนะครับผมแล้วก็มัดอีกทีด้วยลวดนะครับผม เพื่อเสริมให้มันแข็งแรงครับบริเวณบากนะครับ
Okay.
เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วเราก็ทำการสอดเหล็กเตรียมตัวครับเตรียมตัวหล่อพรุ่งนี้นะครับผมก็ทำการเอาสังกะสีนะครับสังกะสีมาปกไว้นะครับผมไม่งั้นตอนเย็นฝนตกมาเราก็ต้องเน็ตรื้อทำใหม่นะครับผม ซึ่งมันก็เสียเวลาเรานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้เราจะมาทำการใส่ขานะฮะใส่ขาบริเวณรูน็อตแล้วก็จะทำการเทปูนลงนะฮะเป็นการหล่อให้ดูนะครับผม ก็สวัสดีตอนเช้านะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ ตื่นขึ้นมานะฮะกับบรรยากาศที่รู้สึกว่าจะครึ้มสักเล็กน้อยนะฮะ ตอนนี้ก็7 โมงกว่าครับ7:30ละ แต่แดดยังไม่ออกนะฮะ ก็เราจะทำการหล่อฮะแต่ว่าเราจะทำการหล่อหน้า6ด้วยนะครับนี่หน้านี้
Okay.
ผมจะต้องเอารถ นะครับนี่ รถเครนมายกเสาตรงนี้เอาไปไว้ กับเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นนะครับผม สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนก็คงจะได้รีวิวเสาให้ทุกท่านได้ดูนะเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดมากเลยนะฮะ บึงกาฬก็เป็นนะฮะรายแรกในรอบ ที่มีโควิดมานะครับผม รอบแรกรอบ2ไม่มีนะฮะ ปลอดโควิด แต่รอบนี้ครับผม เจอเต็มๆครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ ไม่ได้ไปไหนก็คงจะรีวิวเสาตัวนี้นะตัวนี้เสา5 เมตรนะครับผม5 เมตรแต่ใช้เหล็กข้ออ้อยเส้นเล็กนะครับผมเป็นเหล็ก RR SD 30นะ และอีก ไอ้หลังหนึ่งจะเป็น4 เมตร 50นะฮะจะอยู่ข้างล่าง ตรงนู้นนะข้างล่างนู้น นะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับผมแต่ใช้เหล็กใหญ่นะตอนนั้น
Okay.
SD 40นะครับ เสาสั้นใช้เหล็กใหญ่เสา ยาวใช้เหล็กเล็กนะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันข้อดีข้อเสียนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่เราจะทำนะฮะตรงนี้นะ ก็ได้เวลาที่เรา จะทำการเอา สังกะสีออกนะสังกะสีออกแล้วก็จะทำการใส่ขานะผม
Okay.
ใส่ขาบริเวณ บากนะฮะบากไอตัวอาเสของเรานะครับผม ก็เราจะใส่ขาแล้วก็ จะเอาปูนมาเทนะฮะรอ ตัวนั้นก็จะใส่ นะครับใส่ให้หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบแม่พิมพ์ตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะรอไปด้วยกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะทำการตัดขาใส่นะฮะตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเคครับก็หล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มีหน้า 6 ด้วยนะเนี่ย
Okay.
นะครับก็มีหน้า 6 หน้า 5 นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าบ่าของเราจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เสาของเราจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ก็จะเห็นก็จะเห็นว่า จะเจาะน็อตไว้2ตัวนะฮะเพราะว่าตัวจันทันนะฮะจะวิ่งขึ้น2ข้างนะฮะฝั่งนู้นและฝั่งนี้ครับผม
Okay.
มันจะเป็นจุดแหลมนะฮะจุดแหลมถ้าว่าหลังคาก็คือหลังคาตรงที่เป็น ตัวแหลมตัวสูงที่สุดนะฮะจะเป็นเสาตรงนี้นะครับที่เป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้จะเป็นอกไก่ครับอกไก่เราใส่2ข้างครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว คือครับจะมี คืออยู่ข้างล่างที่เป็นโฟมนะครับผม
Okay.
แล้วก็เราทำการวัดใส่ ตัวขื่อของเสาข้างนะฮะขื่อของเสาข้างกับอาเสนะฮะมันจะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับผม ก็น็อตเราก็ตั้งไว้นะฮะตัวนี้2 2 3ตัวฮะ3ตัวกับตัวข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันแห้งนะฮะรอให้มันแห้งแล้วเราจะมาทำการแกะแบบให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ รอให้มันแห้งนะฮะสักประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงครับผมแล้วผมจะมาทำการแกะแบบนะฮะรอไปอีกนะครับผม ก็จะเป็นงานรอบสุดท้ายนะฮะของสงกรานต์นะครับผม
Okay.
อันนี้สงกรานต์เราไม่ได้ไปไหนนะฮะเราก็ต้องอยู่บ้านนะฮะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผมช่วงโควิดนะ ก็ไม่มีอะไรทำก็จะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม มารีวิวพวกนี้เดี๋ยวจะได้อัดจระบีเคนด้วยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเคนจะร้องเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวรอสักพักครับผมเดี๋ยวรอให้เสามันแห้งนะเราก็จะทำการเก็บแบบให้ทุกท่านได้ชมนะครับผม โอเค นะครับ ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมรวมถึงรอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ช่วงนี้ครับต้องรีบเร่งหน่อยนะครับผม ก็อยากจะหยุดนะยาวๆก็เลยต้อง รีบกับงานหน่อยนะฮะ
Okay.
ก็เสร็จทุกอย่างเสร็จภายในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูครับ บากของเรานะว่าจะเป็นลักษณะไหน โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสาดั้งของเรานะ ก็จะมีตัว จันทันนะฮะจันทันเราเจาะรูไว้2รูนะฮะเพื่อที่ให้มัน จันทันมันขึ้นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกลักษณะนี้ส่วนอกไก่ฮะก็จะประมาณนี้ครับผม นี่อกไก่ของเรานะฮะ อกไก่ของเราก็จะ รีบๆหน่อยนะเล็กๆหน่อยนะเพราะว่าเราจะใส่ไม้ครับประกบเข้านะฮะ ประกบเข้าตรงนี้2ฝั่งนะครับผม ซึ่งลูกค้าสั่งบาร์หน้าของบาร์ของเรามี14เส้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเสาข้างฮะเสาข้างก็จะ เหมือนทุกท่านเคยได้เห็นนะ ก็ทำลักษณะเหมือนเสาเถียงนานะฮะ ก็จะมีตัวอเสนะอเสคือนะฮะคือจะเป็นช่องนี้นะอยู่ข้างล่างคือส่วนตัวข้างบนนี้ก็จะเป็นจันทันนะฮะ จันทันก็จะวิ่งลงมาลักษณะนี้ครับมันจะวิ่งขึ้นไปรับกับตัวไอ้ข้างบนนู้นนะครับผมมันจะวิ่งไป นะครับ ก็ส่วนคือนะฮะคือที่จะวิ่งลัดออกมาในลักษณะนี้นะฮะมันก็จะวิ่งฝากมา ผ่านมาที่ ตัวดั้งของเรานะฮะนี่ตัวนี้ครับ
Okay.
เราฝังเป็นโฟมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ รอให้มันแห้งสักพักนะฮะหลังสงกรานต์ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกันนะครับผม ก็น่าจะเป็นคิวแรกนะครับผมคิวแรกที่เราจะต้องทำการไปส่งนะครับ ก็นานๆทีครับนานๆทีถึงจะเห็นนะฮะจะเห็นพวกไอ้บาสั่งเสาบาแบบนี้นะ เพราะว่าแต่ก่อนฮะเมื่อ10ปีย้อนหลังไป10ปีนะฮะตัวนี้จะฮิตมาก
Okay.
นะครับบ้านทรงจั่วจะฮิตมากครับผมเราจะทำลักษณะนี้ครับไว้ ทั้งสต็อกไว้ทั้งทำสั่งนะฮะเป็นหน้า6นะลูกค้าชอบมากตอนนั้นนะ ทำเป็นบ้านทรงจั่วนะฮะเสา9ต้นนะครับ ลูกค้าชอบมากนะฮะ ตอนนั้นมันมีไม้ครับไม้มันเยอะฮะ ส่วนทุกวันนี้ก็ตัด ออกจนหมดแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่โครงเหล็กครับทีนี้ ทุกวันนี้ก็ บ่าโครงเหล็กครับฮิตกันนะ การโผล่เหล็กไว้นะฮะก็ง่ายกับการ กับช่างที่ทำด้วยนะฮะ อย่างผมเนี่ยง่ายนะถ้าทำโครงเหล็กแต่ถ้าทำแบบนี้นะ สมัยก่อนนะครับผม ก็อยากจะบอกกับลูกค้านะฮะว่า ก่อนที่ผมจะมาถึงทุกวันนี้นะ ไอ้บากตรงนี้นะ ผิดประจำนะฮะผิดประจำได้ทุบเสานะฮะได้ทุบเสาเอาเหล็กมารอใหม่นะฮะ เพราะว่าเราหล่อไปแล้วเนี่ยมาเช็คดูนะฮะ มันผิดนะฮะ กว่าจะได้มาทุกวันนี้ก็น่าจะได้ทุบเสาประมาณ 10-20 ต้นแล้วนะครับ ประสบการณ์เท่านั้นครับที่จะสอนเราได้นะฮะ ก็จะให้ใครมาสอนเราก็คงจะไม่ได้นะแต่ ให้เป็นแนวทางได้นะครับผม
Okay.
ก็ส่วนมากจะเรียนรู้จากประสบการณ์เอานะฮะ ก็โอเคครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ ใครที่สนใจในงานในแนวนี้นะลักษณะนี้นะครับการหล่อเสาการทำท่อพวกนี้ นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านไปทำอะไรก็ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ